นี่นี่ เหรอครับ
ทำพวกนี้สนุกนะ
ครับครับพอดีวันนี้เดี๋ยวจะลงไปทางเพชรอ่ะแล้วพี่ขึ้นมาได้ไหม เดี๋ยวผมลงไปเพชรแล้วเดี๋ยวผมโทรหาได้ไหม ช่วงช่วงบ่ายๆหน่อยช่วงบ่ายๆเราจะได้จะได้ไปดูเลยพอดีอาจารย์เขาจะลงไปลงรถเจ็ดโมงเขาจะแวะให้เลย ครับผมโอเคครับ โอ้ โอ้
แนนแนนแนนพี่เวน ทำผมเดินตามใคร ตามพี่พี่เดินนี่นะ
โอเคครับ
โอ้โหมองไปตรงนั้นพอดีเลย
แบบ
ว่า รักจากคนนี้
คน
ดีที่มันเป็นกากบาทตรงนั้นมันจะให้ตัว
ขยับได้ ถ้าล็อกต้องสวมดีจริง มันกากบาทแล้วมันขยับได้
นี่แหละ เทคนิคเลยเนาะ
เก่ง
นอกจากมันจะให้ตัวแล้วมันยังไม่
แล้วมัน
โอ้ย
โอ้ยทะลุเลย
รู้เหล็กไหลเหล็กไหล
โอ้ย โอ้
เหล็กไหลตกใส่
ตกตรงไหนพี่ตรงไหนตกตรงไหนตกตรงไหน
โอ้ โอ้ยเหล็กไหลกระเด็น
หนุ่มเย็นเข้าไปบ้านเดี๋ยวเอาฮาร์ดดิสก์
ฮะ ครับ
ไปเลือกได้เลย ไม่ต้องไปดาวน์โหลดวิทยุเอาของจริงเลย เอาของจริงไปทั้งโฟลเดอร์
ดาวน์โหลดช้ามากเลยบางทีบางไฟล์
เอาของจริงไปทั้งโฟลเดอร์เลย
บางทีบางคนบอกว่าทำไมเว็บแต่ละทีโอ้โหดาวน์โหลดไม่ได้เลยจะบล็อกอะไรหรือเปล่าไม่มี
ต้องใช้โปรแกรม เสร็จแล้วบางทีดาวน์โหลด เอ็ม พี โฟร์ มาไม่ไม่เข้า ต้องดาวน์โหลดไอ้ไฟล์แฟลชมา
เอาแฟลชมา
ครับ
ผมผมจะโหลดแฟลชมาก่อนแล้วมาค่อยกด
แล้วมามาแปลงทีหลัง
โอ้ยทีนี้การเป็นโผล่เนี่ย
ไอ้จริงไปไปโหลดนี่มาก็ได้ Flash Player อะ
ใช่ครับ
ทีเดียวอยู่เลย
เนาะได้หมดเลยนะ
โอ้ย
บางทีที่โหลดไม่ได้เนี่ยโปรแกรมมันไม่
ทะลุเลย
support ด้วยนะจ๊ะ
เออ วิทยุมันเปลี่ยนโปรแกรมบางทีโปรแกรมนี้ใช้ได้มันเปลี่ยนโปรแกรม
ถ่าย ถ่าย นี่นี่
ถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ นี่คืออนุสาวรีย์ ขันน้ำบ้านพี่แอ๋นะครับ
เหล็กไหล
เด็กไหลครับ
หลังจากเราทำน้ำแล้วเราก็ทำเหล็กไหลต่อ
โอ้โหจัด
น้ำลดไหมหนุ่ม
ไม่ต้องรู้แต่พอ
ยอดล็อกเดี๋ยวมันจะเย็ด
โอ้ perfect
แน่นอนเลย
นี่ไอตัวนี้ไม่ใช้ของเหลือหมดเลยเนี่ย นี่ไงคัด คัดนะ
สเตอร์ใหม่ครับคุณนะ
คัดรถยนต์
สเตอร์ใหม่
มันตกรุ่นแล้ว
โอ้
ขายไม่ได้
โอ้ยลงตัว
เสือเสือ
ในบางอย่างที่เรา
เบากว่าเยอะเลยอาจารย์
ในบางอย่างที่เราคิดว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยนะ
โอ้ยอย่างเงี้ยฉีดกระชูด
โอ้ยกแบตไปได้เลย
แล้วอย่างนั้นทำทำกังหันน้ำไม่ต้องไปโทษ
แบตแบตเอาไปได้ยัง แบตที่
เอาไปลูก
เอาไปเอาไปลูกนึง เดี๋ยวเสริมข้างในข้างใน
เสร็จแล้วก็ให้แกไปซื้อแบตเพิ่ม
สั่นมากๆเลยมัน
เริ่มเลยครับจำไปแล้วเกมไม่เป็นไร โอ้เสร็จแล้วชอบไอ้ตัวนั้นก็สวยนะที่ที่ที่สมศักดิ์เอามา ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบนึง
มีมูเล่ตัวนึงเหมือนของแกเลยอ่ะ
เหรอครับ
เออ
พอดีกันเลยเหรอครับอาจารย์
ผมไม่รู้ไปรื้อในไลน์นี่คุณต้องไปตัดต่อ
ก็ไปบากอันนี้ใส่เลย อ๋อบากล่องได้เลยครับเนี่ย
เนี่ยไปบากนั้นใส่
ครับเนี่ยข้ามเนี่ย พอดีเลย เดี๋ยว
ผมไปรื้อในหลังเอ้ยมีนี่หว่า
ย้ำน็อตในตัว
รถโดเรมอนเนี่ย
โอ้โหสุดยอด คนละเรื่องเลยไหม
โอ้ยลื่นเลยทีนี้
โอ้อาจารย์แล้วแบบนี่ลงก็ได้นะเพราะมันมีแรงนี่เห็นไหม
เนี่ยมันจะพอไม่ใช้ข้อ
ครับ
กากบาทแล้วมันจะกึกอ่ะ ใช่ไหม
มีแรงบิด
อารมณ์มีแรงบิด ดีนะไม่ต้องไปตั้งต้องตั้งสูงมาก
เอาถ่ายผมนี่ผม ถ่ายผมบ้างดิ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่บ้านช่างนะครับที่ประกอบกังหันซึ่งที่นี่เราใช้ของที่เหลือใช้ในการเอามาประกอบกังหันซึ่งกังหันตัวนี้เป็นตัวต้นแบบของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งที่ห้วยลึกครับเดี๋ยวเราไปดูกังหันของเรา
น็อตมัน มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
เล่นกัน
ฮะ
น็อตมันไม่เปรี้ยว
มันหวานนะ โอ้โหเอาซะจนหวานมันแรงเยอะไปละมั้ง เปลี่ยนน็อตใหม่
เดี๋ยวก่อนลองดูก่อน
มันร้อนอ่ะไปขันตอนร้อนอ่ะมันจะหวานง่าย
ตาผมใช่ไหม
เดี๋ยวมันอ่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหหมอกยังไงก็สวย
ที่เนี่ยมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
บอกแกเอาสังกะสีมาครอบ
ครับ ปื๊ดปื๊ดจบเลยนะ
อืม
เขาจะเอาชุดนี้ใส่ข้างในไว้ เอาไม้ยึดตรงนี้แล้วก็ทำเป็นแผงวงจรไว้ ต่อสายโผล่มาอย่างเดียว
พวกนี้ถ้าหมุนมากๆมีโอกาสร้อนนะครับ
หมายถึงว่า
ความร้อนอะไรพวกนี้ไม่มีผลใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่ถ้าเราลงแบตไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าคุณไปต่อโหลดอ่ะ
นี่มาดูของเล่นผม
เต็มมันก็จะร้อน ดังนั้นถ้าไปลงแบตแบตมันจะเป็น impedance มัน high affinity
อะไรมาเล่น
สิบสองโวลต์กลายเป็นสี่ร้อยโวลต์
มันไม่ค่อยมันไม่โหลด
ฮะ
ฉับพลัน
มันออกตรงไหนออกตรงไหน
กระโดดออกได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ออกที่ปลายสาย
สิบสองโวลต์
เอาใหม่
เอาออกเท่าไหร่นะ
ออกเป็นสี่ร้อยโวลต์ น่าจะเกินสี่ร้อยโวลต์ด้วยเพราะมันกระโดดได้ไง
นี่ทำอะไรเนี่ย
นะ เห็นไฟที่ออกตรงปลายสายไหม
อันนี้ที่มันใจหัวเทียนน่ะเหรอ
ใช่ครับเห็นไหม
ที่ไปใช้ spark หัว
สี่ร้อย
ลองลองลอง
เทียนไง
โวลต์เหรอ
จับดูดิ
เออ
มันเยอะมากเลย
หัวเทียนไงคุณไปซื้อมันก็ได้มันมีขาย
อืม
ไม่แล้วตัวนี้เราไปใช้อะไรได้
ใช้ไม่ได้มันแค่ spark หัวเทียนได้อย่างเดียว
เอาไปทำระเบิดไง
ทำระเบิดได้
เอาอีกแล้ว สอนสอนอีกแล้ว สอน สอนให้เราระเบิด
เห็นไหมเห็นเห็นไฟมันแลบไหม
พอแล้ว
ในรถยนต์มันจะมีไงที่การการจ่ายรถยนต์อ่ะ
โอ้ เดี๋ยว
อ๋อ
แล้วมันจะมีขดลวดอยู่ข้างใน
ไฟไฟต้องสูงจริงๆมันถึงจะกระโดดได้
มันคือหม้อแปลงอ่ะ
แล้วมันพันอะไรขนาดนั้น
ให้มันพันหม้อแปลงแบบข้างหนึ่งสิบสองโวลต์อีกข้างหนึ่งเป็นสี่ร้อยโวลต์เนี่ย
นะ
อ๋อ
ถ้าไฟไม่สูงจริงมันจะกระโดดไม่ได้ กระโดดเข้าหากันไม่ได้
อืม
เออ อ๋อแล้วอันนั้นมันก็ไปวิ่งปึ๊บปึ๊บ
โอ้
ครับ
ปึ๊บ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 
อันนี้คอยตัวนี้เริ่มเสื่อมแล้วถ้าเกิดยังไม่เสื่อมเนี่ยประมาณเซนครึ่งอ่ะโดดถึงเลย
อืม
ปกติผมสมัยก่อนผมไม่ทำนั่นนะเครื่องฟอกอากาศ
อันนี้ อันนี้ครึ่งเซนเงี้ยแสดงว่ามันเริ่มเสื่อมแล้ว
นี่เหรอครับ
อืม
ถ้าใหม่ๆจริงเนี่ยประมาณครึ่งเซน
ไปไปเก็บ
ไม่เอาเข็ม
ที่
เซนนึงเนี่ยกระโดดเพลี้ยทันทีเลย
เอาเข็มไปต่อพออากาศผ่านมาที่เข็มอากาศแรงโดน
อันนี้คือหัวเทียน
แล้ว
ครับมันก็จะไปใส่ที่หัวเทียน
อ๋อ
ที่ปลั๊กเงี้ย
ก็ทำเครื่องฟอกอากาศได้
แล้วก็ใส่หัวเทียนเข้าไป
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องทำวงจรคุณเอาวงจรพันเราไปยิง
คือ เครื่องยนต์ทุกตัวต้องมีตัวนี้หมดทุกตัว
ฮะ
แล้วโหลดเราก็เป็นตัวนี้ไง
เป็นตัว spark
อืม
แล้วก็ออกมาจะไปทำเครื่องฟอกอากาศ
ช่องไหนวะ
อะไรเหรอ
จะเป็นไฮโวลเตจ แล้วพอ
อ่ะ
อ่า
โอ้โห โอ้โหนิดเดียวยังติดเลย
อันนี้คือเอาหลอด
โอ้ยถ้าเป็นน้ำนี่
หลอดทาน
ไปหมุนช้าๆก็ได้ไม่ต้องเร็วหรอก
กลัวโดนช็อตตาย
ว้าวไป จบพอแล้วแค่นี้แหละ
อ่ะเอาหลอดไปด้วย
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ต้องเดี๋ยว
หลอดหลอดอันนี้หลอด
เอาเอาเข้าแบบ
เอาไปเอาไปเอาไปเพราะ
ทิ้งแล้ว
ฮะ
ว่า
หลอดทิ้งแล้ว
เพราะว่าเราจะไป
มันดำ
ไม่กี่วัตต์อ่ะ
ทดสอบไอ้
ผ่านคาร์บอน
มันมันดำแล้ว
คาร์บอน
ไม่มันกี่วัตต์อ่ะ
active carbon
ประมาณยี่สิบห้าวัตต์
ยี่ห้าเลยเหรอ
ครับ
ยี่ห้าหมุนแค่นี้เองนะ
มันสูงสุดถึงสามสิบห้าสิบสองยี่สิบห้าสองไส้ก็
สิบสองยี่ห้า
สองไส้
ไส้ละยี่สิบห้า
ไส้ละยี่ห้าด้วย
ครับ
นี่มันของมอไซค์
ไส้ ต่ำสุดมันสิบห้าวัตต์
แทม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 
สิบห้าวัตต์มันสว่างมากแต่ว่ามันไม่ทน
ของ ของรถยนต์ไม่ถึง
ไปเดี๋ยวสายเดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย
ขอบคุณครับ
เราก็เอาไฟจาก สถานนั้นไปใช้กับบ้าน
เออ
ให้คนไปดูเป็นคอนเซ็ปต์ไง
นะ
เป็น เซตไง
สตาร์ทเล็กๆ work work work
รอบบ้านเอง
ใครมาดูก็เนี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีไฟ
เออใช่ครับ
ใช้กังหันอีกหลังนี้ใช้กังหันน้ำ
กังหันลม บ้านกังหันลม บ้านน้องวี
เออนะทำสไตล์เล็กๆก็ได้นะ ทำแบบศาลาอย่างนี้ก็ได้ นะสบายเลย
อ้วนจำพี่ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่แอบขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเอาแบตเตอรี่อยู่หลังรถหน่อยนะครับ
ก่อนจะไปนะจับไอ้อ้วนก่อน
อ้วน
เออ
ก่อนจะไปนี่จับไอ้อ้วนก่อน
เออไป
จับมัดเลย
เนี่ย ถ่ายรูปดีๆหน่อยดิดูจังเลย
ตะปูตอกยึดปั๊บ
เออ
โอ้ยไม่ได้แล้วต้องแบบนี้ อ่าต้องเป็นแบบนี้ นี่แหละ
อ่านี่
ตรงกลาง เลื่อนเกณฑ์เข้าไปหาอีก
เวลาตั้งเนี่ย
อ๋อ โอ้ยพอแล้วพอพอยึดเลยยึดเลยพอ
เออ
ตรงนี้แหละตรงนี้เลย
เอาเถอะ
จริงๆไม่มันได้แล้วเนี่ยวัดระยะไว้สามนิ้วแล้ว โอ้ยพอแล้ว
ลองดู ลองวัดรอบวัดรอบวัดรอบ
ไม่ต้องเดี๋ยวยึดก่อน
ไม่ต้องรับ เมื่อกี้มือหมุนยังเกินอีกสองเลย
โอ้ยอันนี้มันเหลือ
ไม่ยอมทำให้เลย
ไม่ก็เทคนิคไงเราบอกอย่างก็สามนิ้วครึ่ง
เนี่ย พอดีอ่ะ
ประมาณสามนิ้วครึ่งเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยพอแล้วเอาตะปูตอกเลยตะปูตอกมา
จะแรงที่สุด
ไม่มีตะปู
พี่แอบต้องมีอ่ะพี่แอบต้องมีแน่โอ้เหมือนได้
มันแน่นอนเลยเมื่อกี้มือหมุนยังเกินอีกสองเลย
หัว โอ้ โอ้เราได้เอาชุดหลอดไฟมาไหมเนี่ย
เอออยู่ในรถเนี่ย
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เราอีกที
เอาสิบสองโวลต์นี่ไหม
บอกให้พี่ก็เอา
ไม่ไม่ต้องสองร้อยยี่สิบเลย
เอาไม้มาก่อนแล้วก็ทำค้างให้มันทิ้ง
ครับ เสียบเลยครับเอามานี่มาเสียบเลย เสียบตูด เฮ้ย ล้น เน่ะ เห็นป่ะพี่
ยังมีนะ
แบตมันดีอยู่เลย เอาป่ะยกไปข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวัดอันนี้ก่อนครับ
ยังไม่ตกนะเออ หน้าต่อหลนจะตก
ไปเลยจะนี่
ตอนนี้ใช้ทั้งทั้งกระแสสลับแต่ตรงเลยเหรอ
ไปยุ่งเขา
อืม
ใช้ดีครับมันจะได้ไม่พัง ทำไมเป็น Channel ดี ซี อยู่ ต้อง selector แบบเออ ร้อยกว่าโวลต์
เนี่ยถ้าคุณ ถ้าคุณโยกนี่
ครับ เนี่ย สองร้อย สองร้อยหกสิบแปด โอ้ยแล้วหลอดนี้ก็ต้องสว่างกว่าเก่าดิ
ใช่
เนี่ย
ไม่แล้วตอนลงวัดใหม่มันก็จะตก เนี่ย
จะเชษทำดีนะ
ไม่เป็นไรลองลองวัดแบตเตอรี่ได้มันเท่าไหร่
นะรู้จักไหมจ่าเชษที่ให้
ไปนะ
จ่าเชษ
วัดดูได้มันได้กี่โวลต์พอต่อโหลดแล้วมันตกเหลือเท่าไหร่
เก้า
เก้า
โอ้เดี๋ยวเราชาร์จขึ้น
เดี๋ยวชาร์จจากตัวนั้น
เต็ม
เฮ้ยพี่เนี่ยพี่ก็มีไฟใช้แล้ว ไม่ต้องครับจานยกเลยครับยกเลย
ยกคู่ไปเลยก็ได้
ยกเลยครับ
ประคองเอาตัวเล็ก กับตัวใหญ่
ขอบคุณครับอาจารย์
เรื่องของเนี่ย
ใช้ได้กี่ชิ้นเนี่ย
โอ้โหสองร้อยวัตต์อ่ะ
แต่มันเปิดทีวีได้ดีละ
เปิดได้ดูดิ
เพราะเพราะของผมห่วยกว่านี้ยังเปิดได้เลย
เปิดได้เนี่ยเปิดทีวีได้เลย
เดี๋ยวเราไม่รู้เป็น โอ้ลืมไปเอาไขควงกันพี่
อืม
รู้แล้ว
เดี๋ยวนะมีที่เอาคุณใช้ได้เลย ออกสายอ่ะ คัตเตอร์มันมา
เอาเอาบวกดีๆหน่อยอาจารย์
มีครับข้างบนอาจารย์เดี๋ยวเอาให้
กิน
ขยับอะไร นิดนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมว่าน่าจะนั่นน่ะเนาะ
ไหน เออ
ที่
ลองฟังนี้
พอคุณให้อย่างดีเลย
เทปูน เออ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทปูน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยก็ได้
มันดี ต้องทำให้มันดีนะ
ต่อไปเนี่ยพี่บอกได้เลยถ้าตอนนี้พออาจารย์เขาไปขึ้นอินเทอร์เน็ต พี่เตรียมรับคนมาดูเลย เพราะของผมเนี่ย แค่อาจารย์ขึ้นวันเดียว ผมอยู่ที่นั่นที่นี่อยากจะรู้เรื่องโอ้โหมากันเป็นปูน
ทีนี้นี่ทำหลักหลัก
ก็ไม่ว่า
ลงไปเลย
ขึ้นมาวนอีก
ลงไปเลย
เดี๋ยวเราเชือกผูก
โอเคนี่นะ
ผูก
น้ำนี่เลย
ถึงไหมเนี่ยโอ้สูงเกินอีก ไม่ไหว โอ้แต่รากไม้นะ
อ๋อ เดี๋ยวมันจะหนักลงมานี่แหละ
อ๋อเอางั้นนะ
เพราะว่าพอน้ำมันมาปุ๊บมันจะกดนี่ลง
เดี๋ยวลองก่อนลองก่อนไปดีกว่า ตอนนี้เราชอบแก้
เอาเอายักษ์มาจับไอ้นี่ไว้สิเจนน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวมันจะปิ้ว
ไม่เป็นไร จัดมา เปิดไฟเหรอ
เปลี่ยนไฟ
วาวบ้านพี่เปิดไฟเลย อะไรของพี่เหรอ
คัดเอา
โอ้โห โอ้โห เปิดเบาๆแรง เบาเบากว่านี้หน่อยไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวไดโอดพัง
ยักษ์ต้องดัน ไอ้เข้ามาฝั่งนี้เนี่ย ไม่ให้มันโยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยกเสาเนี่ย โยกเสาอันนี้โยกเสาที่ทำ
ไปทางไหนไปทางไหน
ฐานเนี่ย เดี๋ยวละทางนี้
ไปทางไหน
เออ
โอ้โหแน่นอนเลย
เมื่อโดนกลางๆ
นี่แหละ นี่แหละ
มีใบมันไม่ได้หรือเปล่า เออได้แล้วอยาอยา อยาอยา มันเอียงเอียงอาจารย์เอียงเมื่อกี้เนี่ยน้ำลู่ไปแล้ว อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง พอ
โอ้
นี่เราตั้งตั้งอันนี้ได้นะเนี่ย เพื่อไม่ให้น้ำมันมา
เนี่ยชอบไปตรงนั้นนะ ชอบก่อน ที่ต้องหาทางครอบ คือถ้าเราปิดตรงนู้นด้วยนะตรงนี้ด้วยน้ำมันก็จะไม่กระจาย เดี๋ยวชัวร์ ไม่โต
โอ้ยนี่สบาย
สบาย
ครับ
ไม่เราเรา ทำที่ครอบ น้ำไม่ดีกว่าหรอ ใช่ผมว่าทำที่ครอบ ทำที่ครอบน้ำ
แต่แต่ตอนนี้ได้แล้วไง
พอที่ทำที่ครอบ ทำที่ครอบน้ำ ครอบน้ำตัวนี้ตั้งตัวนี้ให้ได้ให้ได้ที่แล้วก็ทำตัวครอบน้ำลงมา
แล้ว แล้วรอบที่มันหมุนอยู่ตอนนี้อาจารย์ มันพอไหม ใช่เออรอบที่มันเกณฑ์มันหมุนพอ
ทำตัวครอบน้ำไม่ให้น้ำกระจายเมื่อกี้เรามือหมุนน้อยอย่างนี้เยอะ
อ๋อ
วัดวนได้เลยเนี่ย
นี่ วัดม้วนอันนี้ขึ้นไปสิบสองแล้ว
พอวัดแล้วเหรอ
แค่ถ้าวัดตรงนี้
เพราะว่าเล็กที่อยู่ที่แบบนี้อยู่เรื่องที่สองแน่ๆแหละนะ
เออแน่นอน แต่มันมันเวลามันวิ่งมัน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 นั่นไปหน่อยนะ
อ๋อมันแตกอยู่แล้วไม่เป็นไร
แกว่ง
มันแตกไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนั้นเป็นกากบาท
เพราะว่าตัวนี้มันแค่ตัวถ้าไปทำ
เป็นกากบาท ไม่งั้นเราต้องไปกลึง
เหมือนเพลารถยนต์น่ะ
มันจะฝืด
เหมือนเพลารถยนต์น่ะ
มันจะฝืดเลย
เนี่ยเหมือนเพลารถยนต์เลย
ไม่งั้นมันจะหนีบ
อันนี้เป็นเทคนิคของทีมงานเราเลยนะครับ กาสามสิบห้าสามสิบเจ็ดนาที เสียงก็ไม่ดัง ข้อเสียงก็แบบ